สวัสดีครับน้องครับ มาวิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกันสักสองออเดอร์ก็แล้วกัน นะครับ สักสองออเดอร์อ่า ก็ กราฟวัน กราฟวันนี้ค่อนข้างที่จะ ผันผวนพอสมควรนะครับ ก็แดงไปซะ หลายไม้นะครับ แต่ก็ปิดบวกอยู่ นะ ปิดบวกอยู่ก็มา ไม่เป็นไร มันก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ เดี๋ยวเราจะมา วิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกันช้าๆนะครับ สักสองออเดอร์ ดูภาพรวมของกราฟก่อน ดูภาพรวมของกราฟให้ออกนะครับ อันนี้ภาพรวมคือเทรนขาขึ้น ยก low ยก high ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ เข้าออเดอร์ buy ก็จะมีความปลอดภัยกว่า อ่ะแต่พอมาถึงแล้วนะครับ ด้านบนสุดตรงนี้นะครับ เกิดเป็นลักษณะของ อ่า price action นะครับ ที่บ่งบอกแนวโน้มการกลับตัว นะ กราฟเซตตัวลงมา เดี๋ยวเราจะรอดูก่อนนะ เทรนมันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ณปัจจุบันมันเกิด price action ที่บ่งบอกแนวโน้มการกลับตัวบริเวณแนวต้าน นะครับ ก็ มีโอกาส ที่จะกลับตัวลง รอก่อน นะครับ รอก่อนมันมีแท่งแรงซื้อนะครับ คาอยู่ตรงนี้นะครับ แรงซื้อแข็งแรง เราจะรอให้มีแท่งที่ลงมาเอาชนะแรงซื้อตรงนี้ก่อนนะครับ เราถึงจะเข้า sell ได้นะฮะ แรงซื้อแท่งเขียวแข็งแรงตรงนี้นะฮะ รอก่อนครับน้อง อ่านี่นะครับ ลงมาแล้วนะครับแท่งแรงเทขายนะครับ ลงมาละ โอเค ถ้าได้จุดเข้าดีๆ โอ้โห กำลังจะเข้าออเดอร์ sell นะครับ ปรากฏว่าเปิดแท่งปุ๊บ พรวดลงมา ยาวเลย มันน่าจะลงต่อน้องๆนะครับ แต่ว่ามันเปิดแล้วเราได้จุดเข้า ถ้าตอนเนี้ยเราไปกดเนี่ย มันกลายเป็นว่า เราไปตามกดนะ มันจะได้จุดเข้าบริเวณกลางแท่ง ซึ่งก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราจะไม่เข้าดีกว่าเนาะ ไม่เข้าดีกว่า เทรนขาขึ้นชัดนะครับ ถึงแม้ด้านบนจะเป็นแนวโน้มการกลับตัวอย่างที่พี่ไอว่า แต่ว่าเทรนหลักเป็นเทรนขาขึ้นมา เพราะฉะนั้น การที่จะสวนที่แนวรับนะครับ เทรนขาขึ้นพี่ไอบอกอยู่เสมอนะครับ ว่าแนวรับ มันจะแข็งแรงนะครับ มันจะแข็งแรง เพราะฉะนั้น เราจะรอดูที่แนวรับตรงนี้นะครับ เราดูที่แนวรับตรงนี้ ดูว่ามันจะมีแรงขายเยอะไหมนะฮะ เอ้ยแรงซื้อนะครับ สวน ตอนนี้มีแรงซื้อเข้านะครับ ที่แนวรับตรงนี้ บ่งบอกนะครับ ว่าตรงนี้มีแรงซื้อรออยู่จริงนะครับ เกิด reject เข้าเลยครับ ถ้า reject เข้าเลยนะฮะ เบาครับ ไม่ชัดนะฮะ เบานะครับ ไม่เอานะฮะ ไม่เอานะครับ แบบนี้มันเบาครับ มัน reject ไม่ชัด ไม่ทันเวลา อ้าว มา ไม่ทันหรือเปล่า มันมีแรงเข้าช่วงท้ายนะครับ จนสามารถดันกราฟขึ้นไปพ้นแนวต้านได้ พี่ไอกดเข้าเดอร์ไปทันด้วยนะครับ ทันด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะ ทำท่าเหมือนจะไม่ทันนะครับ แต่กดไปแล้วทันนะฮะ ซ้ำอีกแท่งได้ไหมได้นะครับ แท่งต่อไปสวนอีกแท่งหนึ่งก็ยังได้นะฮะ นี่นะครับวินไปครับแนวนี้ ถ้าลงมาอีกทีซ้ำเลยครับ ซ้ำเลย ภาพรวมของกราฟเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ อ่า ถ้าไม่ลงมาหาก็ไม่เข้าครับ เดี๋ยวจะไปตรงคู่อื่น ไม่เข้าแล้วนะครับ ขึ้นไปแบบนี้ไม่เข้าละ อ่ะ ไปดูตรงคู่อื่น วิเคราะห์คู่อื่นต่อ ภาพรวมเป็น sideway กรอบกว้างๆนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ sideway กรอบกว้างๆก็รอสวนที่แนวนะครับ ที่แนว อ่า บริเวณ ถ้าจะสวนต้องสวนที่แนวที่มันเป็น high หรือ low นะครับ บริเวณใกล้เคียงกับ high หรือ low ล่าสุดที่มันทำนะฮะ จะมีความปลอดภัยกว่า อันนี้มันทะลุแนวแนวรับลงมาก่อนนะครับ แล้วก็มันมีอีกแนวหนึ่งรออยู่ข้างล่างนะ เรายังไม่รู้นะครับว่า เป้าหมายของมันก็น่าจะลงมากับตัวที่บริเวณแนวรับที่ไอตีเส้นแดงไว้นะฮะ รอดูก่อนครับ แท่งก่อนหน้านี้เป็นการพักตัวนะฮะ เป็นการพักตัว ยังไม่เข้านะครับแบบนี้ ถ้าจะเข้ารอให้มันเก็บไส้ทั้งหมดให้ได้ก่อนนะครับ รอเก็บไส้ทั้งหมดให้ได้ก่อน ค่อยค่อยหาจังหวะเข้านะฮะถ้าทะลุแนวรับตรงนี้ขึ้นไปได้ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นเหมือนกันนะครับ อ่ะ ค่อยๆไล่ดูไล่สเต็ปไปแนวนี้นะฮะ ถ้าเล่นกับแนวเข้าครับน้องๆ แต่ถ้าไม่ไม่ลงมาเล่นกับแนวไม่เอานะครับ มีโอกาสโดนสวนกลับลงมานะฮะ อ่ะ จะรอตรงนี้นะครับ รอตรงนี้ ถ้าเปิดแล้วลงมาหาแนวเกิด rejection เข้าเดินที่แนวครับ ถ้าเปิดแล้วขึ้นเลยปล่อยมันครับ ช่างมัน มีโอกาสที่จะโดนสวนกลับลงมานะครับ มีโอกาสที่จะ reject กลับลงมาข้างล่างนะฮะ เนี่ยเปิดแล้วขึ้นไปแบบนี้เราจะกดตามเนี่ยอันตรายนะครับ อ่า มีโอกาสที่จะโดนสวนกลับลงมาแบบนี้นะฮะ รอครับแท่งนี้ไม่น่าจะมีจังหวะเข้านะฮะ ภาพรวมกราฟเป็น sideway นะครับ sideway กรอบกว้างๆนะครับ เพราะฉะนั้นรออย่างเดียวนะครับ รออย่างเดียว อ่า ถ้าจะเข้า ตรงนี้เข้า sell ได้ไหม อ่า ถ้าเล่นกับแนวก็อย่างที่บอกก็เข้าได้นะครับ ถ้าไม่เล่นกับแนวก็ไม่ต้องเข้า นะฮะต้องเก็บไส้ได้หมดก่อนนะครับ ต้องเก็บไส้ตรงนี้ได้หมดก่อนถึงจะเข้าออเดอร์นะฮะ โอเค ค่อนข้างแข็งแรง ลงมาแบบลักษณะนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปแค่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ เก็บไส้ได้หมดครับน้อง เก็บไส้ได้หมด ถ้าขึ้นไปหาเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เกิด reject ชัดก็เข้านะครับ ถ้าไม่ชัดก็ไม่เข้าครับ ถ้าเปิดแล้วลงเลยปล่อยมัน เดี๋ยวจะไปรอที่แนวรับข้างล่างนะฮะ ค่อยๆไล่ step ไปครับ ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ ขยับดูตรงอื่นนิดนึง ไม่ได้ เออ อันนี้น่าสนใจนะครับ อันนี้น่าสนใจ กราฟเป็นเทรนขาขึ้นมายาวๆ ตอนนี้น่าจะปรับขึ้นไปตามแนวโน้มของเทรนหลักแล้วนะฮะ แต่ว่า high ล่าสุดเนี่ยมันอยู่ในระนาบเดียวกัน ถ้าจะเข้าออเดอร์ buy รอทะลุแนวต้านตรงนี้นะครับน้องๆ แล้วเข้าออเดอร์ buy เนี่ยความปลอดภัยจะสูงมากนะครับ แนวต้านนะครับน้องๆ แนวต้านตรงนี้นะ ถ้ากราฟทรงนี้นะฮะ รอให้เขากลับขึ้นไปครับ รอให้กลับขึ้นไป อ่ะ ตรงนี้นะฮะ เพราะอะไร เพราะเทรนเนี่ย เทรนภาพรวมเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันนะครับ มันสร้าง low low ใหญ่นะครับ ข้างล่างสุดเนี่ยนะครับ แล้วก็ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไหลขึ้นไปเรื่อยๆ แท่งก่อน แท่งแดงตรงนี้เป็นแท่งกลืนกินลงมาก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างห่างเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ แล้วก็ไม่มีแท่งสนับสนุนแนวโน้มการกลับตัวนะครับ เราเข้าออเดอร์ sell ไม่ได้นะครับ แบบนี้อันตรายนะฮะ อันตราย เพราะฉะนั้นรอครับ รอให้ทะลุแนวต้านแล้วตามนะครับ จะปลอดภัยกว่านะ ตรงนี้นะครับ เข้าอีกหนึ่งออเดอร์ครับน้องๆครับ แบบนี้เข้าไหมยังนะฮะ ยังนะ <coughs> รอขึ้นไปก่อนนะครับ เพราะว่าไอ้แท่งแดงตัวนี้มันค้ำอยู่นะครับ ยังไม่มีแรงซื้อที่เอาชนะมันได้นะฮะ อ่ะ แต่ถ้าแท่งนี้ลงมาแดงโล่เลยนะครับ เก็บแท่งแรงซื้อได้หมดนะครับ มันก็เป็นแท่งสนับสนุนแนวโน้มการกลับตัวนะครับ ของแท่งกลืนกินตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าออเดอร์ sell ได้ ก็รอดูนะครับว่ากราฟมันจะเฉลยยังไง ถ้าทะลุแนวต้านตามนะครับ แต่ถ้าลงมา confirm แข็งแรง เก็บแท่งแรงซื้อได้หมดก็ตามในออเดอร์ sell นะครับ ดูนะครับ วิเคราะห์ไปทีละอันทีละอันแบบนี้นะฮะ ถ้าทะลุตามครับ แนวโน้มหลักเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ถ้าไม่ทะลุแบบนี้ไม่เอานะครับ อ่า ขึ้นไปค่อนข้างแข็งแรง เอาโอเค โอเค อ่ะ พี่ไอกดเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ แท่งก่อนหน้านะครับ ขึ้นไปปิดแข็งแรงเหนือเส้น อ่า แนวต้านนะครับ แท่งนี้เปิดเหนือแนวต้าน แล้วเราวิเคราะห์แล้วนะครับ ว่าแนวโน้มหลักของเขาเป็นเทรนขาขึ้น พี่ไอก็กดเข้าออเดอร์ที่แนว ซึ่งมันได้จุดเข้าที่ดีมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น นะฮะ ก็ เข้าออเดอร์ buy ไป นะครับ อ่า สองออเดอร์พอนะครับ ไปแล้วนะครับ อ่า แนวโน้มหลักเป็นเทรนขาขึ้นนะครับน้องนี่นะฮะ อ่า ก็น่าจะไม่มีปัญหาเนาะ โอเค เดี๋ยวในส่วนของการ live trade นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของ อ่าการสอนนะครับ การสอนวิเคราะห์กราฟลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะบอกว่าออเดอร์นี้กดได้ ออเดอร์นี้อย่าเพิ่งกดอะไรแบบนี้ แล้วน้องๆก็กดนะครับ แล้วแต่เลยใครจะกดไหมละกี่เหรียญอะไรยังไง พี่ไอก็จะเป็นการสอนในเรื่องของการ วิเคราะห์ออเดอร์นะครับ แล้วก็เป็นการสอนในเรื่องของการบริหารเงินด้วยนะครับ ว่า ควรจะกดไม้ละกี่เหรียญ จะแก้ไม้ จะแก้แบบไหน จะ martingale ไหม หรือจะเอาแค่ cover ไม้อะไรยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันในในคอร์สนะครับ เปิดสิ้นเดือนนี้นะครับ เป็นนี้เป็นคอร์สการเรียนนะครับ น้องๆ ไม่ใช่การลักษณะของการนำเทรดนะ เป็นการเรียนการสอนนะครับ สอนวิเคราะห์กราฟสดนะครับ ใครจะกดตามก็กด หนึ่งสิ่งที่น้องๆจะได้รับนะครับ ก็คือ หนึ่ง ได้ในเรื่องของความรู้แน่ๆนะครับ ระยะเวลา หนึ่ง เดือนเนี่ยนะครับ วันละ หนึ่ง ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับ ที่เราจะมาวิเคราะห์กราฟด้วยกันเนี่ย พี่ไอเชื่อเหลือเกินนะ ว่าน้องๆจะได้ความรู้กลับไป สามารถที่จะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ เจอกันทุกวัน วิเคราะห์ด้วยกันทุกวัน ถ้าไม่ได้ความรู้เลยก็มันก็ไม่ใช่เรื่องแล้วนะครับ ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ สิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือน มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่บ้างนะครับ ในการที่จะมาเข้าคอร์สตรงนี้นะครับหนึ่งเงื่อนไขข้อที่หนึ่งคือ น้องต้องเป็นนักเรียนของพี่ไอ นะครับ ต้องเป็นนักเรียนของพี่ไอที่ลงในคอร์สตัวต่อตัวหรือคอร์สวิดีโอแล้วนะครับหนึ่งต้องเป็นนักเรียนของพี่ไอ นะ ถ้าใครยังไม่ได้เป็นนักเรียนของพี่ไอก็ สมัครมาร่วมนะครับ เข้าไปศึกษาเพื่อเป็นแนวทางก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าพี่ไอมาวิเคราะห์กราฟแล้วน้องๆไม่ได้เป็นนักเรียนของพี่ไอพี่น้องจะไม่รู้นะครับว่า ว่าเรากำลังพูดถึงอะไรอยู่ แล้วก็ อ่ามันตรงกับบทเรียนที่เราเรียนไปไหม นะครับ น้องจะไม่รู้ นะ เพราะฉะนั้น นะต้องหนึ่งนะครับเงื่อนไขข้อหนึ่งต้องเป็นนักเรียนของพี่อัยเงื่อนไขข้อที่สองนะครับตรงนี้พี่อัยค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานะครับ วันละชั่วโมงนะครับเดือนก็สามสิบชั่วโมงนะที่จะต้องมาทำตรงนี้เพื่อให้น้องๆได้ความรู้เพราะฉะนั้นตรงนี้มีค่าใช้จ่ายครับนะครับมีค่าใช้จ่ายในการเข้าจะมามาร่วมตรงนี้นะครับเหมือนกับการ ซื้อที่นั่งนะครับ พี่อัยคำนวณแล้วน่าจะอยู่วันละ วันละหนึ่งดอลลาร์นะครับค่าใช้จ่ายตรงนี้ นะน้องจะเข้ามากดไม้ละห้าเหรียญสามเหรียญเจ็ดเหรียญ แล้วแต่ นะครับแล้วแต่เลยตามต้นทุนของแต่ละคนแต่ละคนต้นทุนไม่เท่ากัน นะแต่ว่าอ่า ตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่น้องจะต้องเสียเพราะว่าพี่อัยต้องใช้เวลานะครับสามสิบชั่วโมง นะต่อหนึ่งหนึ่งคอร์สนะครับก็คือหนึ่งชั่วอ่าสามสิบวันสามสิบชั่วโมง นะใครว่างก็เข้ามาดูถ้าเราไม่ว่างล่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็วันละหนึ่งเหรียญนะครับ วันละหนึ่งเหรียญนะค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่น้องจะต้องเสียนะครับเป็นค่าอ่า เข้ามาร่วมนะครับในคอร์สก็คอร์สหนึ่งใช้เวลาสามสิบวันนะครับสามสิบวัน อ่า อย่างที่บอกนะเดี๋ยวเงื่อนไขที่ชัดเจนเดี๋ยวพี่อัยจะแจ้งรายละเอียดอีกครั้งเพราะถามกันเข้ามาเยอะนะฮะถามกันเข้ามาตอนนี้น่าจะ ทางช่องข้อความของพี่อัยนี่น่าจะหลายสิบท่านแล้วนะครับ หนึ่งต้องเป็นนักเรียนของพี่อัยนะ ต้องมีเงื่อนไขนี้นะครับ <coughs> ข้อสอง ถ้าไม่ใช่นักเรียนของพี่อัย นะครับเราต้องทำไงล่ะก็ต้องมาเป็นนักเรียนของพี่อัยนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องเข้ามาอยู่ในคอร์สวิดีโอเพราะตรงนี้เป็นลักษณะของการเรียนการสอนนะครับ การ live trade ตรงนี้เป็นลักษณะของการเรียนการสอนไม่ใช่การนำเทรดนะครับส่วนเราจะเทรดแล้วได้กำไรหรือ อะไรตรงนั้นเป็นในส่วนของเราไปนะพี่อัยก็ไม่ได้ไปยุ่งในเรื่องของผลกำไรหรืออะไรยังไงนะครับจะกดก็กดไม่กดก็ไม่มีใครว่า นะครับจะวิเคราะห์ออเดอร์ไปแบบนี้ วิธีการเลือกตลาดวิธีการดูแนวโน้มวิธีการบริหารเงินวิธีคิดนะครับเราจะเสริมกันในทุกๆวันวันละหนึ่งชั่วโมงโอเคนะครับสิ้นเดือนนี้เราเราเจอกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดที่ชัดเจนพี่อัยจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับน้องครับ